สวัสดีครับผมเจโรธนภัทรครับ
สวัสดีค่ะ แพรวหัสยาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวนะคะ
เย
อยู่กับเราสองคนเช่นเคย
้ ใช่นะครับแหมวันนี้ผมนึกว่ามาจัดรายการคู่กับเจนนี่แบ็คพิงค์นะฮะ
ค่ะ 안녕하세요. 저는
<laughs> อ่ะให้จบให้จบ
เยโย
<laughs> ได้แต่สลังเฮนะสลังเฮโยนะครับ
กิมจิ ค่ะต่อเลยค่ะต่อต่อ
<laughs> โอเคอ่ะเข้าข่าวดีกว่านะ
ค่ะ
อ่ะข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาไปดูผลกระทบนะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับชุมชนเด็กเล็กนะครับต่างๆเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะหนึ่งในนั้นนะครับก็คือชุมชนเด็กเล็กที่อยู่ในย่านราษฎ์บูรณะนะฮะซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านครูน้อย
อืม ค่ะ
ซึ่งจะคอยช่วยเหลือเด็กๆนะครับที่มีรายได้น้อยมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะครับ
ค่ะ นานมากแล้วจริงๆ เพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยคุ้นเคยชื่อของบ้านครูน้อย
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านครูน้อยนะคะก็เปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ใช่
แต่ว่าไม่กี่ปีมานี้เนี่ยมีอันเป็นเป็นการต้องปิดตัวลงไปเพราะว่าเนื่องจากรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวคือมีค่าใช้จ่ายคือหลากหลายทางเราคงจะทราบกันอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
แต่ก็ยังเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคของเพื่อเอาไปช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนอยู่ แต่ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ แน่นอนหลายคนไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากทำโน่นทำนี่ ก็เลยส่งผลให้การบริจาคต่างๆเนี่ยลดหายไปเป็นจำนวนมาก
อืม
เรื่องนี้ส่งผลถึงการช่วยเหลือของบ้านครูน้อยนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยเขาก็มีการช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนแถวย่านราษฎร์บูรณะมาตลอดมันก็เลยส่งผลว่าการบริจาคการช่วยเหลือมันน้อยลง
อืม ครับ
เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ
บ้านไม้ชั้นเดียวไม่กว้างมาก ภายในชุมชนย่านราษฎ์บูรณะ ยี่สิบหก ที่นี่เป็นที่อาศัยของเด็กชายวัย เจ็ด ปี มีตายายคอยดูแล ตามกำลังที่มี บางครั้งเพื่อความอยู่รอด เด็กชายวัย เจ็ด ปี จะคอยติดตามข่าวสารจากสถานเลี้ยงเด็กบ้านครูน้อย ที่อยู่ไม่ไกลบ้าน คาดหวังให้มีผู้มาบริจาคอาหารหรือสิ่งของเพื่อประทังชีวิต
มีของเล่นแล้วก็มีเพื่อนเล่น เขาทำกับข้าวให้กิน เอาขนมมาเลี้ยง
อืม
แล้วก็ให้เล่นของเล่น
หนูชอบไหมคะ
ชอบมาก
รายจ่ายแต่ละวันนี่มันก็เยอะอะนะ ยายก็ได้เงินคนแก่มาก็มาเลี้ยงเนี่ย ซื้อเขากินเก่งเนี่ย วันหนึ่งหลายตังค์เลย เดี๋ยวขอยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรไม่รู้ อยากกินอะไรก็ไม่เคยให้อดหรอก แต่ยายไม่ค่อยกินยายกินข้าวปลาร้ามั่งอะไรมั่ง
อีกครอบครัวเด็กหญิงวัย สิบ ปี อยู่ชุมชนเดียวกัน บางมื้อต้องพึ่งพาอาหาร ขนมจากผู้มาบริจาคที่สถานเลี้ยงเด็กบ้านครูน้อยเช่นกัน แต่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้มาบริจาคอาหารลดลง เธอต้องไปรับจ้างล้างจาน หรือเก็บขวดพลาสติกขาย เพื่อนำเงินไปซื้อขนม
ก็ตื่นเช้าก็ไปล้างจานกับเอิร์ธหรือไม่บางวันก็ไปคนเดียวก็จะได้สามสิบก็แบ่งกัน หรือไม่ก็ซื้อขนมก็มาเก็บแล้วก็แบบเก็บขวดขายอะไรเงี้ย จะมีคนจ้างเขาแบกของอะไรอย่างเงี้ยแหละเยอะแยะ ใช่
เด็กๆในชุมชนทราบข่าวว่าวันนี้จะได้กินอาหารกลางวันและขนมที่สถานเลี้ยงเด็กบ้านครูน้อย หรือนางนวลน้อยจัดหาให้ พวกเขาไม่รีรอ รีบพากันไป เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ยังได้อิ่มท้อง ที่นี่มีเลี้ยงอาหารไม่บ่อยเหมือนก่อนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีเพียงเดือนละประมาณสองครั้ง
ค่ะค่ะตั้งแต่เริ่มโควิดเนี่ยค่ะแรกๆก็ยังพอมีแล้วแล้วหลังเนี่ยปีครั้งที่สามเนี่ยแย่เลย สลบเลย <laughs> ค่ะ มาทีก็มีคนมาทีก็เหมือนกับมีฟ้ามีฝนมาโปรดนะคะค่ะ เด็กๆก็คอยจะเง้อเราจะมีป้ายติดไว้วันนี้มันก็จะมาครูครับครูขามีไหมมีพี่มาไหมมีใครมาไหม บอกไม่มีละว้า
สถานเลี้ยงเด็กบ้านครูน้อยปิดมาประมาณ ห้า ปี จากที่เคยมีเด็กด้อยโอกาสมาอาศัยที่นี่ต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นยาวนาน สามสิบห้า ปี แต่ปัจจุบันเมื่อปิดตัวลงไม่มีเด็กพักอาศัยเหมือนก่อน แต่มีเด็กชุมชนในละแวกใกล้เคียงที่มักจะแวะเวียนเข้ามา การปิดตัวลงทำให้เด็กพิการบางคนที่อาศัยที่นี่ต้องดูแลตัวเอง
ก็นั่นน่ะแม่เขาก็จัดจัด ทิ้งอะไรไว้ให้กินแล้วก็ใส่กุญแจล็อกไว้ค่ะแล้วเรามีของก็เอาไปให้เขา ไปเรียกให้เขา ไปให้แล้วก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ให้ข้าวสารให้ปลากระป๋องอะไรเท่าที่เขาบริจาคให้เราได้นะคะ
เด็กที่อาศัยในชุมชนเมืองหลายครอบครัวต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิต ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ไม่แตกต่างจากผู้ใหญ่ เพราะแม้แต่สถานที่ที่เคยมีอาหาร ขนมให้กินได้ฟรี ก็ยังถูกกระทบ พวกเขาจึงพยายามหาหนทางที่จะมีรายได้ อย่างน้อยก็เพื่อได้ค่าขนมและอาหาร แบ่งเบาภาระครอบครัวได้บ้าง
ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กต่างๆ หรือว่าศูนย์ดูแลคนเปราะบางก็ถือว่าได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมที่พอจะมีกำลังนะครับก็ส่งความช่วยเหลือไปช่วยเหลือเด็กๆต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ก็หน่อยดีกว่านะครับน้ำใจของคนไทยเรานี่แหละนะฮะเอาเป็นว่าไม่ต้องมากมายทีละเล็กทีละน้อยร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ตามตามที่ไหว
ใช่ตามที่เราไหวนะครับก็จะช่วยทำให้คนไทยที่ได้รับผลกระทบต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับ
ยังไงก็คนละไม้คนละมือเนาะเอาละค่ะข่าวต่อไปนะคะจะพาไปดูเทคนิคการปรับตัว
อืม
ในช่วงยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้เพราะเชื่อว่าคือการปรับตัวเนี่ยคือทุกคนก็คงอยากทำแหละ แต่มันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถปรับได้ด้วยปัจจัยของแต่ละของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่วันนี้ค่ะมีตัวอย่างการปรับตัวหนึ่งอย่างที่น่ารักมากๆ
ครับ
เป็นครูมวยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ปรับตัวยังไงรู้ไหมคะ
ยังไงครับ?
คือเก็บนวมแขวนกระสอบทราย เปิดหน้าร้านขายทุเรียน
โอ้โฮ จากเป็น ส ครูมวยสอนมวย
ค่ะ
มาสอนทุเรียน
มามามาขายทุเรียน
อ๋อ ไม่ไม่ได้ขายทุเรียน <chuckles> เออ
มาขายทุเรียนเลย จะบอกว่าลีลาเด็ดด้วยนะคะ
อา
ก็เลยมีลูกค้าเนี่ยสนใจเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปดูลีลาของครูมวยที่จังหวัดนนทบุรีหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะ เขาจะมีลีลาการขายทุเรียนอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผม ไปเลย
หนูจะเป็นมือเคาะทุเรียนค่ะ คอยบริการลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้ทุเรียนเนื้อแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะคอยเคาะให้ ถ้าจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน หนูก็จะเลือกออกมา อ่า ลูกนี้นะคะ อ่า ลูกนี้จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะ อ่า พอเคาะเสร็จปุ๊บ หนูก็จะโยนไปปุ๊บอย่างนี้เลยค่ะ
แม้จะต้องมารับบทขายทุเรียนแทนนะครับ แต่ว่าก็ยังสนุกไปกับงานใหม่ที่ไม่ตรงกับความถนัดของตัวเองมาก่อนเลย เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าในร้านต่างก็มีงานประจำเป็นครูมวยกันทุกคนนะครับ แต่เพราะโควิด สิบเก้า ก็ทำให้กิจการศูนย์ฝึกมวยต้องปิดตัวชั่วคราวไปก่อน ผู้ประกอบการจึงให้ครูมวยในร้านนะครับผันตัวมาขายทุเรียนที่กำลังออกผลผลิตเป็นที่นิยมในช่วงนี้ครับ
ที่กันเลย
นายวัชรพลขวัญเพชรหนึ่งในครูมวยร้านทุเรียนซิ่งถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีครับเล่าถึงการเปลี่ยนจากจับเป้าซ้อมมาจับมีดทุเรียน
เปลี่ยนจากการจับเป้ามาจับมีดแทนแล้วก็มาจับลูกทุเรียน นะฮะ ก็ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นครูมวยกันทั้งนั้น นะครับก็มีประสบการณ์สอนมันก็เป็นสิบปีละ
นี่ถือเป็นการเรียนรู้ใหม่นะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยจะสั่งมาจากที่จังหวัดจันทบุรีก่อนนะครับ ก็มีทั้งชะนีหมอนทอง จากนั้นก็ต้องไปเรียนรู้การเลือกเนื้อทุเรียน การปอก การพูดคุยกับลูกค้าที่ต่างไปจากการสอนมวยโดยสิ้นเชิงครับ
ความยากนะครับก็คือการที่เราสอน ลูกศิษย์หรือที่คนที่มาเรียนมวยไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความถนัดโดยตรงเพราะเป็นสาขาวิชาชีพเขาแต่ว่าเรื่องทุเรียนเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ในทุกๆวันรวมถึงการพบปะลูกค้าที่มีความชอบ ทุเรียนที่แตกต่าง เพราะแต่ละคนจะชอบเนื้อไม่เหมือนกันกรอบนอกนุ่มในบ้างชอบนุ่มๆบ้างบางคนชอบเละๆหรืออะไรเงี้ย บางคนชอบกรอบๆงั้นไม่เหมือนกันเลยก็ต้องมาปรับเรียนรู้ใหม่ครับ
นอกจากขายทุเรียนที่หน้าร้านแล้วนะครับ ก็ยังมีบริการส่งถึงที่ด้วย เพื่อให้ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านได้ทุเรียนไปกินกันถึงบ้านครับ ลดความเสี่ยงการออกมาพบปะเป็นการช่วยรณรงค์ปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนรายได้จากการขายทุเรียนก็พอมีเข้ามาครับ ดีกว่าหยุดปฏิบัติงานไปโดยที่ไม่เกิดรายได้ใดๆครับ
บอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยกีฬามวยไทยเป็นอะไรที่นิยมมาก ไม่ใช่แค่ผู้ชายบางคนจะรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่แบบว่าเข้มแข็งดุดัน
อืม
แต่จริงๆเนี่ย หลังๆผู้หญิงก็ต่อยมวยเยอะมาก เพราะว่า burn แคลอรี่ได้เยอะมากอย่างแพรวเนี่ยก็มีโอกาสไปสมัครเป็น
ใช่
member แล้วก็ต่อยมวยเหมือนกัน แต่พอช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็ไม่สามารถไปต่อยมวยได้ เพราะฉะนั้นคุณครูเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนอาชีพ ต้องเรียกว่าเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยเหมือนกันนะ
ใช่
ชื่นชมมากๆเลยนะคะ ที่มีการปรับตัวขนาดนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปอุดหนุนแน่นอน อยากให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ
ถูกต้องเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดี ๆ ให้กับครูมวยคนอื่น ๆ ด้วยนะครับ ที่อาจจะต้อง
ต้อง
มีการ เขาเรียกว่าปรับตัวในช่วงนี้ อะ ถ้าเกิดผมเป็นครูมวยนะ
คุณคุณคุณจะขายอะไรช่วงนี้
ผมจะขายกระท้อน เพราะว่าช่วงนี้กระท้อนกำลังมาแรงมาก
แล้วเอาจริงๆขอแบบมียำกระท้อนนะ
ใช่ยำกระท้อนต้องทุบให้ด้วยไหม
ได้คุณคุณต้องทุบ
ทุบให้ด้วย
แล้วก็เอาเม็ดออกไปเลย
อา
เพราะว่าเวลามันเอ่อดูดดูดกินแล้วมันไม่อร่อยมันเต็มปากเอาเนื้อเนื้อมาเลย
เวลากิน ใช่ เรียกได้ว่าบริการครบทุกรูปแบบ นี่ อันนี้น่าจะทำได้ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุก
ชอบมาก จริง
ๆ คนนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหาอาชีพรองรับ แล้วก็ปรับตัวกับสถานการณ์แบบนี้อยู่
ๆ ค่ะ
นะครับ
อืมเป็นกำลังใจให้นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาของแพรวกับเจลโล่เช่นเคย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปลองหาทุเรียนแล้วก็
กระท้อน
กระท้อนบริโภคสักหน่อยนะคะอย่าลืมค่ะติดตามกันได้กับ
ครับผม
Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับแพรวและเจลโล่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะคะ
ครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ด้วยนะ หรือว่าจะติดตามกันได้อีกหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook หรือว่า YouTube slash ALTV สี่ นะครับ ใครที่มีคำแนะนำติชมเนี่ยส่งมาได้ที่อีเมลของเราครับ have a newsday at ALTV dot tv หรือว่า แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ไลน์
ค่ะ
at ALTV สี่ นั่นเองนะครับ
ค่ะ วันนี้แพรวกับเจลโล่ลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้านะคะ อุ๊ย ไม่ได้ค่ะ
หือทำไม
เจนนี่กับเจลโล่ลาไปก่อน
โอ้โฮ <chuckles>
안녕하 세 요 สวัสดี
แล้วแต่เลยสวัสดีครับ